สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาซ่อนแอบกันใน map Blox fruit ตอนแรกผมเป็นคนซ่อน เกาะแรกสกายแลนด์ ไปหาที่ซ่อนกันเลย เฮ้ย ตรงนี้ก็น่าจะเนียนอยู่นะเนี่ยใต้สะพานแบบนี้ แต่มันจะเห็นชื่อไหมล่ะ หรือใต้เกาะมันจะมีตรงไหนได้ไหมเว้ยจะตกจะตก เฮ้ยเดี๋ยวนะ ที่ปราสาทด้านหลังดีไหม เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะดีนะแถวเนี้ยเนี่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 ยตรงเนี้ยมีเมฆมันฟุมแบบเยอะๆอยู่อะมีเมฆเยอะ เราขึ้นไปดูข้างบนก่อนอะเฮ้ย หรือว่าตรงนี้มันจะได้ไหม ถ้าได้มันอาจจะมีจุดใต้สะพานเนี่ยเนี่ย ไม่น่าไหว รีบรีบลองหน่อยลองหน่อย โอ้โห มันติดตรงนี้อะ ไม่เป็นไร ขึ้นไปดูข้างบนก่อน เอ้ย ด้านนี้ได้ไหมอ้าวตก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  โอ้ย ขึ้นขึ้นขึ้นว้ายตก อ้ายตก วิธีง่ายๆ คือเปลี่ยนเป็นผล rocket แล้วบินขึ้นไปซะเลย ง่ายสุดแล้ว ส่วนที่ซ่อนเอาเป็นว่า เราเอาเป็นแถวๆนี้ก็น่าจะดีนะ ก่อนอื่นเราขึ้นไปดูด้านบนก่อนดีกว่า ตรงนี้มันก็พอมีเมฆอยู่ หรือเราจะซ่อนตรงแถวๆตามบ้านดี แถวนี้ไม่มีคนเลยโชคดีที่เราเลือกเกาะนี้ มันเป็นดินแดนห่างไกล และตกลง ตรงนี้มันเนียนไหม มันจะมีจุดตะกอน เกาะนี้นี่มันตกง่ายจริงๆ ขึ้นใหม่เลย หรือเราจะลองดูตามใต้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อืม <laughs> ตกอีกแล้ว <laughs> เออเป็นว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะ มันตกบ่อยไปไหมเนี่ย อุ้ย ตรงนี้ดูเข้าท่าให้แต่หมวกบอกว่าตก โอ้โห ขนาดเปลี่ยนเป็นผล rocket มันยังตก มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้ก็ดูเนียนดีนะ กระโดดขึ้นมาตรงนี้สักหน่อย อืม เจอที่ซ่อนเหมาะๆแล้ว ทีนี้เราก็เรียกพีเจขึ้นมาหา ไปดูในมุมมองของพีเจกันบ้าง
อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย ในเมฆหรือเปล่า หลังปราสาทไม่มี หรือจะอยู่ชั้นบน น่าจะ วนอีกทีเผื่อแอบอยู่ ชั้นนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร เพราะฉะนั้นเราขึ้นไปดีกว่า หลังจากนั้นก็มาชั้นนี้ มานี่เดี๋ยวตกไหมเนี่ย ว้า
<laughs> ตกเลย จะขึ้นยังไงหน้าหรือจะตกลงไปเลย <laughs> บินเลยจ้า
ก็ขึ้นมา ย่า
จะใช้ผลสปริงทำไมอ่ะนั่นอ่ะ
ก็มันเด้งดี นี่แน่
เฮ้ย โดนเจอจนได้ เออเหอะ อืม ต่อไปก็ชั้นต่อไปคือ Upper Skyland Skyland ชั้นบนนะครับทุกคน มาดูมุมมองของผมตอนโดนเจอกันบ้าง นู่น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 พี่เจใช้ skill อยู่เห็นไหม โดดเอ็งเอ็งมาแล้วก็บึ้มตรงนี้ เรียบร้อยแล้วผมก็ เดินออกมาแบบนี้นี่ ทีนี้เราไป Skyland ชั้นบนกันเถอะ โอ้ยตกจะตก เรามาถึง Skyland ชั้นบนแล้ว เกาะนี้หาที่ซ่อนง่ายรู้เลยว่าจะซ่อนไหนดี โอ้โห ตรงนี้มัน เนียนจริง แต่บอกให้พีเจขึ้นมาเลยดีกว่า นี่ตรงนี้อย่างเนียนนะครับ ใช้หาคิดสังเกต เดี๋ยวรอพีเจขึ้นมาไปดูมุมมองของพีเจกันต่อเลย โอ้นี่ไงขึ้นมาแล้ว
เราก็ขึ้นมาถึงกันแล้ว แล้วเราก็เปลี่ยนมุมมอง แบบนี้อาจจะดีกว่า ไปซ่อนอยู่ไหนเนี่ย เกาะก็ตั้งใหญ่ หรือว่าจะซ่อนอยู่ในหีบ หรือว่าเมฆ ตรงหีบน่าจะเป็นไปได้สูง แล้วเราก็มาถึงตรงหีบ ไม่น่ามี ต้นไม้หรือเปล่า น่าสงสัย แล้วเราก็ขึ้นมาดูให้ครบทุกต้นเลยละกัน
ต้นนี้มันจะไปมีล่ะ <laughs> ตก
งั้นก็ไม่มี
โห อะไรเนี่ย ตกเพราะว่าไม่มี เรียนสถาบันไหนมาเจ๊ <laughs> เจ๊ เรียนสถาบันไหนมา
งั้นก็ต้นนี้
โอ้โห ตกอีกไหม <laughs> น่าจะตก อ้าวไม่ตก โอ้โห
ไม่มี งั้นก็อีกต้น
มันมีกี่ต้นกันเลยเดี๋ยวก่อนเนี้
แล้วเราก็วาร์ปมาที่อีกต้น
ว้าหรือตัดต่อให้พูดให้มันถูก <laughs> โดนเจอเลย อือหือ
ชั่ว ฉับชั่ว
นี่อ่ะ โดนเจอแล้วก็ ก็อะไรล่ะอ๋อ ไปเกาะอื่นกัน
ก็ล่วงไง
ต่อไปเราจะไปที่เกาะอะไรวะ มิดเดิลทาวน์อ๋อ มิดเดิลทาวน์ มิดเดิลทาวน์เราจะ <laughs> บอกเลยที่ซ่อนอย่างเกรียน ไม่ใช่ให้คิดสังเกตไม่มีวันเจอขอใบ้ไว้ กลับมาที่มุมมองของผมตอนถูกเจอ อ้ามันนี่ไงมาเร็วเออ โอ้โห ทีนี้เราก็ไปมิดเดิลทาวน์กันได้แล้วไม่ต้องมาอะไรมาก เออทำไมตรงนี้มันทางเดินเป็นวงกลมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแฮะ เราไปหาที่ซ่อนกันเถอะ เริ่มจากเปิด shift lock แล้วก็ลองเข้ามาตรงนี้ เรา flash step แป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ใช้ flash step ไปมันยังไม่ได้ โอเคน่าจะได้แล้วเออเอ้ยไม่ได้ มาดูกันว่าพีเจทำอะไรอยู่
ผลอะไรแพงสุดที่เข้าสต็อก ดูสิ โอ้ สโมกเกลือเกลือเค็มเค็ม โอ้ย งั้นต่อไปเราก็ต้อง
ทำอะไร
ต้อง
ต้อง
ไปดูใบประกาศจับ
โอ้ ใบประกาศจับ อ๋อ ตรงแถวนี้มันมีมีอยู่นี่ <laughs> เอ
นี่ไง
อ เออ
นี่ไง
โดยเราจะทำอะไร
เดี๋ยวก็รู้ ยิง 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 ยิง
นี่มันการระบายลมอะไรเนี่ย ตัดมาดูทางเรากันบ้าง แล้วเราก็มาดูพีเจ เออ ได้แล้ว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 พีเจมาเลยมาเลยมาเลยมาหาเลย นี่คือมุมมองของพีเจ
หลังจากนั้นเราก็จะมาหา ได้ยินว่าอนุญาตให้เปิดฮาคิสังเกตได้ ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าตอนนี้ยังก่อนนะ เดี๋ยวไว้หาไม่เจอค่อยหาคลิปสังเกต <laughs>
อุ้ย โมจิตื่นมาหาเรื่อง นึกออกแล้วถ้าแอบอยู่ในบ้านก็เอาโมจิตื่น ลากแล้วดึงออกมาเลย
รู้แล้วใช่ไหมว่าอยู่ที่ไหน เป็นไงล่ะอย่างเทพเลยเห็นไหม
ใช่ ออกมา
เฮ้ยอย่าเอาโมจิตื่นมาอาละวาดตรงนี้นะ เฮ้ยหยุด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 ลองไป โอ้โห ก็สำหรับ อี พี นี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะใช่ไหม
ใช่
โอเค